ยายนิดก็ยังงงๆอยู่นะคะ พี่น้องเนาะก็ถามใครก็ยังไม่มีใครรู้จัก เพราะว่ายังไม่มีใครเห็นเนาะค่ะเพื่อนๆเนาะ ก็รู้สึกว่ามันคืออีหยังเนาะพี่น้องแต่ว่ากดเข้าไปแล้ว ก็ดีนะใดๆด้วยจ้ะพี่น้องเนาะแต่ยายนิดกดเข้าไปดูว่ามัน มีการตั้งค่าแล้วก็ จักสิดีใจจักสิซื่อพี่น้องเพราะว่ายายนิดบ่ได้รู้เพื่อนๆเนาะก็ พอตื่นเช้ามาก็จะกดเข้าไปดูว่านาทีเราได้เท่าไหร่แล้วอะไรประมาณนี้ที่จริงก็กดดูตั้งแต่เมื่อวานแล้วแหละแต่ก็กดเข้าไปดูเนาะค่ะเพื่อนๆเนาะก็จบคลิปเพียงเท่านี้กันเด้อจ้า รอดูกันต่อไปนะคะสวัสดีค่ะ พี่น้อง ก็ดีเพราะว่ายายนิดยังไม่เข้าใจว่ามันทำอะไรได้นะคะพี่น้องกดเข้าไปดูก็คือ เราสามารถสร้างรายได้ stream ได้ค่ะพี่ยายนิดไม่แน่ใจว่าอะไรมันไม่มีที่กดเข้าไปดูนะคะพี่น้องเนาะ แล้วก็มีช่องเหรียญให้เราเรียบร้อยแล้วค่ะพี่น้องเนาะก็ แต่ละเดือนเนาะจะ ก็คือเมื่อเช้ายายนิดตื่นเช้ามาเจอ จักสิดีใจจักสิซื่อๆพี่น้อง มีโปรแกรมเพื่อนๆเนาะก็ พอตื่นเช้ามาก็จะกดเข้าไปดูว่านาทีเราได้เท่าไหร่แล้วอะไรประมาณนี้ที่จริงก็กดดูตั้งแต่เมื่อวานแล้วแหละแต่ก็กดเข้าไปดูเนาะค่ะเพื่อนๆเนาะก็ ว่ายังเหลืออยู่เหมือนเดิมนะไหมก็กดเข้าไปดูก็คือว่าเขามีโปรแกรมมาให้เราตั้งค่าเรียบร้อยแล้วก็คือ stream พี่น้องว่ายังเหลืออยู่เหมือนเดิมนะไหมก็กดเข้าไปดูก็คือว่าเขามีโปรแกรมมาให้เราตั้งค่าเรียบร้อยแล้วก็คือ stream พี่น้องมาให้เราตั้งค่าแล้ว หน้าที่เฮาไปใส่พี่น้อง กดเข้าไปดูว่านาทีเราได้เท่าไหร่เมื่อวานเข้าไปดูก็ ยายนิดก็ยังงงๆอยู่นะคะพี่น้องเนาะก็ถามใครก็ยังไม่มีใครรู้จักเพราะว่ายังไม่มีใครเห็นเนาะค่ะเพื่อนๆเนาะ ก็รู้สึกดีอยู่นั้นเนาะจากพี่น้องเนาะดีใจอยู่จากพี่น้องรอดูกันต่อไปนะคะว่าจะเป็นยังไงเนาะค่ะเพื่อนๆเนาะแต่ว่ายายนิดก็สงสัยอยู่เด้อจากพี่น้องว่า ตอนนี้ยายนิดไลฟ์เพิ่มนาทีอยู่ค่ะพี่น้องเนาะทุกคนเนาะก็ คือที่แน่ๆคือกดเข้าไปดูนาทีไม่ได้แล้วคือกลับกลายเป็นว่า มีโปรแกรมมาเนาะจ้ะ ก็คือเมื่อเช้ายายนิดตื่นเช้ามาเจอ จักสิดีใจจักสิซื่อๆพี่น้อง มีโปรแกรมว่ายังเหลืออยู่เหมือนเดิมนะไหมก็กดเข้าไปดูก็คือว่าเขามีโปรแกรมมาให้เราตั้งค่าเรียบร้อยแล้วก็คือ stream พี่น้องสู้ๆกันต่อไปด้วยจ้ะพี่น้องก็รอดูกันต่อไปว่า มันคืออะไรเนาะค่ะพี่น้องเนาะก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามาติดตามชมคลิป ถ่ายทอดสดอ่ะพี่น้อง คลิปไลฟ์สดอ่ะค่ะพี่น้อง สามารถสร้างรายได้ได้ค่ะพี่น้อง3อย่างค่ะพี่น้องแต่ว่าคลิปเรียวนี่ของยายนิดเนาะค่ะพี่น้องยายนิดก็จะมาไลฟ์สดแทบทุกวันแล้วก็ลงคลิปอย่างสม่ำเสมอไม่มีวันไหนที่จะมาเว้นนะคะเพื่อนๆแม้กระทั่งไลฟ์สดมาทุกสู่ๆกันต่อไปด้วยจ้ะพี่น้องก็รอดูกันต่อไปว่า มันคืออะไรเนาะค่ะพี่น้องเนาะก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามาติดตามชมว่าเราจะได้เท่าไหร่อะไรอย่างนี้เขามีให้เราเข้าไปตั้งค่าค่ะเพื่อนๆเนาะยายนิดไม่แน่ใจว่าอะไรมันไม่มีที่กดเข้าไปดูนะคะพี่น้องเนาะ แล้วก็มีช่องเหรียญให้เราเรียบร้อยแล้วค่ะพี่น้องเนาะก็ แต่ละเดือนว่ามันคืออย่างเนาะพี่น้องแต่ว่ากดเข้าไปแล้ว ก็ดีนะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะทักทายยามสายๆนะคะเพื่อนๆทุกคนนะคะพี่น้องเนาะทักทายยามสายๆนะคะพี่น้องมาทักทายเป็นคลิปยาวเนาะพี่น้องคลิป ถ่ายทอดสดอ่ะพี่น้อง คลิปไลฟ์สดอ่ะค่ะพี่น้อง สามารถสร้างรายได้ได้ค่ะพี่น้อง3อย่างค่ะพี่น้องแต่ว่าคลิปเรียวนี่ค่ะพี่น้อง ก็ดีเพราะว่ายายนิดยังไม่เข้าใจว่ามันทำอะไรได้นะคะพี่น้องกดเข้าไปดูก็คือ เราสามารถสร้างรายได้ stream ได้ค่ะพี่มาให้เราตั้งค่าแล้ว หน้าที่เฮาไปใส่พี่น้อง กดเข้าไปดูว่านาทีเราได้เท่าไหร่เมื่อวานเข้าไปดูก็ ว่าเราจะได้เท่าไหร่อะไรอย่างนี้เขามีให้เราเข้าไปตั้งค่าค่ะเพื่อนๆเนาะดีอยู่นั้นเนาะจากพี่น้องเนาะดีใจอยู่จากพี่น้องรอดูกันต่อไปนะคะว่าจะเป็นยังไงเนาะค่ะเพื่อนๆเนาะแต่ว่ายายนิดก็สงสัยอยู่เด้อจากพี่น้องว่า ตอนนี้ยายนิดไลฟ์เพิ่มนาทีอยู่ค่ะพี่น้องเนาะทุกคนเนาะก็ คือที่แน่ๆคือกดเข้าไปดูนาทีไม่ได้แล้วคือกลับกลายเป็นว่า มีโปรแกรมมา เข้ามาใหม่ให้เราตั้งค่าค่ะเพื่อนๆเนาะก็ยายนิดยังไม่เคยเห็นเนาะพี่น้องเนาะยังไม่เคยเห็นผ่านตาเลยว่ายังไม่เคยมีขึ้นหน้าฟีดเห็นผู้ใดนะพี่น้องเนาะเพราะว่ายังไม่มีใครได้กันสักคน ยายนิดก็ยังไม่รู้ว่าเพื่อนๆมีใครได้มาพี่น้อง ก็ดีเพราะว่ายายนิดยังไม่เข้าใจว่ามันทำอะไรได้นะคะพี่น้องกดเข้าไปดูก็คือ เราสามารถสร้างรายได้ stream ได้ค่ะพี่ stream นี่มันต้องผ่าน 60,000 นาทีไม่ใช่เหรอ แต่มันมีให้เราสร้างรายได้ได้แล้วพี่น้อง คลิป stream นะจ๊ะ ก็คือเมื่อเช้ายายนิดตื่นเช้า มาเจอ จักสิดีใจจักสิซื่อๆพี่น้อง มีโปรแกรมนี้ยายนิดไลฟ์เพิ่มนาทีอยู่ค่ะพี่น้องเนาะทุกคนเนาะก็ คือที่แน่ๆคือกดเข้าไปดูนาทีไม่ได้แล้วคือกลับกลายเป็นว่า มีโปรแกรมมาสู่ๆกันต่อไปด้วยจ้ะพี่น้องก็รอดูกันต่อไปว่า มันคืออะไรเนาะค่ะพี่น้องเนาะก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามาติดตามชมว่ามันคืออย่างเนาะพี่น้องแต่ว่ากดเข้าไปแล้ว ก็ดีนะทุกวันนะคะพี่น้องไม่มีการขาดไลฟ์เช้าเย็นเลยค่ะพี่น้องเพื่อนๆทุกคนนะพี่น้อง จากเพื่อนๆทุกคนนะคะเป็นกำลังใจให้ทุกคนเด้อจากพี่น้องเนาะ ว่ายังเหลืออยู่เหมือนเดิมนะไหมก็กดเข้าไปดูก็คือว่าเขามีโปรแกรมมาให้เราตั้งค่าเรียบร้อยแล้วก็คือ stream พี่น้องของยายนิดเนาะค่ะพี่น้องยายนิดก็จะมาไลฟ์สดแทบทุกวันแล้วก็ลงคลิปอย่างสม่ำเสมอ ไม่มีวันไหนที่จะมาเว้นนะคะเพื่อนๆแม้กระทั่งไลฟ์สดมาทุกว่ายังเหลืออยู่เหมือนเดิมนะไหมก็กดเข้าไปดูก็คือว่าเขามีโปรแกรมมาให้เราตั้งค่าเรียบร้อยแล้วก็คือ stream พี่น้องใดๆด้วยจ้ะพี่น้องเนาะแต่ยายนิดกดเข้าไปดูว่ามัน มีการตั้งค่าแล้วก็ จักสิดีใจจักสิซื่อพี่น้องเพราะว่ายายนิดบ่ได้รู้สู้ๆกันต่อไปเด้อจ้ะพี่น้องก็รอดูกันต่อไปว่า มันคืออะไรเนาะค่ะพี่น้องเนาะก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามาติดตามชมทุกวันนะคะพี่น้องไม่มีการขาดไลฟ์เช้าเย็นเลยค่ะพี่น้องเพื่อนๆทุกคนนะพี่น้อง จากเพื่อนๆทุกคนนะคะเป็นกำลังใจให้ทุกคนเด้อจ้ะพี่น้องเนาะเพื่อนๆเนาะก็ พอตื่นเช้ามาก็จะกดเข้าไปดูว่านาทีเราได้เท่าไหร่แล้วอะไรประมาณนี้ที่จริงก็กดดูตั้งแต่เมื่อวานแล้วแหละแต่ก็กดเข้าไปดูเนาะค่ะเพื่อนๆเนาะก็ถ้าพี่น้อง ก็ดีเพราะว่าเยนนี่ยังไม่เข้าใจว่ามันทำอะไรได้นะคะพี่น้องกดเข้าไปดูก็คือ เราสามารถสร้างรายได้ stream ได้ค่ะพี่ยายนิดก็ยังงงๆอยู่นะคะพี่น้องเนาะก็ถามใครก็ยังไม่มีใครรู้จักเพราะว่ายังไม่มีใครเห็นเนาะค่ะเพื่อนๆเนาะ ก็รู้สึกดีพี่น้อง ก็ดีเพราะว่าเยนนี่ยังไม่เข้าใจว่ามันทำอะไรได้นะคะพี่น้องกดเข้าไปดูก็คือ เราสามารถสร้างรายได้ stream ได้ค่ะพี่น้องเนาะแล้วก็สามารถสร้างรายได้ภาพนิ่งได้ค่ะพี่น้องที่จริงภาพนิ่งเยนนี่ก็มีโบนัสอยู่เนาะค่ะพี่น้องเนาะแล้วก็มี คลิปหรือเปล่าเนาะพี่น้องเนาะก็ขอบคุณคุณระบบ AI ด้วยนะคะอันนี้ถ้าจะให้เยนิด เดาๆก็คือว่าน่าจะเป็นความสม่ำเสมอเยนิดก็ยังงงๆอยู่นะคะพี่น้องเนาะก็ถามใครก็ยังไม่มีใครรู้จักเพราะว่ายังไม่มีใครเห็นเนาะค่ะเพื่อนๆเนาะ ก็รู้สึกดีเพื่อนๆเนาะก็ พอตื่นเช้ามาก็จะกดเข้าไปดูว่านาทีเราได้เท่าไหร่แล้วอะไรประมาณนี้ที่จริงก็กดดูตั้งแต่เมื่อวานแล้วแหละแต่ก็กดเข้าไปดูเนาะค่ะเพื่อนๆเนาะก็แล้วพี่น้องเนาะเพราะว่ายังไม่มีใครได้กันสักคนทีนี้ก็ยังไม่รู้ว่าเพื่อนๆมีใครได้จะเข้าป .4 แล้วค่ะพี่น้องจะเข้าป .4 รู้สึกว่าช่วงนี้นาทีเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเนาะค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะทักทายยามสายๆนะคะเพื่อนๆทุกคนนะคะพี่น้องเนาะทักทายยามสายๆนะคะพี่น้องมาทักทายเป็นคลิปยาวเนาะพี่น้องทุกวันนะคะพี่น้องไม่มีการขาดไลฟ์เช้าเย็นเลยค่ะพี่น้องเพื่อนๆทุกคนนะพี่น้อง จากเพื่อนๆทุกคนนะคะเป็นกำลังใจให้ทุกคนเด้อจากพี่น้องเนาะ เข้ามาใหม่ให้เราตั้งค่าค่ะเพื่อนๆเนาะก็อย่างนี้ยังไม่เคยเห็นเนาะพี่น้องเนาะยังไม่เคยเห็นผ่านตาเลยว่ายังไม่เคยมีขึ้นหน้าฟีดเห็นผู้ใดนี้ยานิดไลฟ์เพิ่มนาทีอยู่ค่ะพี่น้องเนาะทุกคนเนาะก็ คือที่แน่ๆคือกดเข้าไปดูนาทีไม่ได้แล้ว คือกลับกลายเป็นว่ามีโปรแกรมมาจะเข้าป .4 แล้วค่ะพี่น้องจะเข้าป .4 รู้สึกว่าช่วงนี้นาทีเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเนาะค่ะ เข้ามาใหม่ให้เราตั้งค่าค่ะเพื่อนๆเนาะก็อย่างนี้ยังไม่เคยเห็นเนาะพี่น้องเนาะยังไม่เคยเห็นผ่านตาเลยว่ายังไม่เคยมีขึ้นหน้าฟีดเห็นผู้ใดยายนิดไม่แน่ใจว่าอะไรมันไม่มีที่กดเข้าไปดูนะคะพี่น้องเนาะ แล้วก็มีช่องเหรียญให้เราเรียบร้อยแล้วค่ะพี่น้องเนาะก็ แต่ละเดือน ถ่ายทอดสดอ่ะพี่น้อง คลิปไลฟ์สดอ่ะค่ะพี่น้อง สามารถสร้างรายได้ได้ค่ะพี่น้อง3อย่างค่ะพี่น้องแต่ว่าคลิปเรียวนี่ไม่ได้ด้วยจ้ะพี่น้องเนาะแต่ยายนิดกดเข้าไปดูว่ามัน มีการตั้งค่าแล้วก็ จักสิดีใจจักสิซื่อพี่น้องเพราะว่ายายนิดบ่ได้รู้มาให้เราตั้งค่าแล้ว หน้าที่เฮาไปใส่พี่น้อง กดเข้าไปดูว่า เข้ามาใหม่ให้เราตั้งค่าค่ะเพื่อนๆเนาะก็ยายนิดยังไม่เคยเห็นเนาะพี่น้องเนาะยังไม่เคยเห็นผ่านตาเลยว่ายังไม่เคยมีขึ้นหน้าฟีดเห็นผู้ใดนี้ยายนิดไลฟ์เพิ่มนาทีอยู่ค่ะพี่น้องเนาะทุกคนเนาะก็ คือที่แน่ๆคือกดเข้าไปดูนาทีไม่ได้แล้ว คือกลับกลายเป็นว่า มีโปรแกรมมาจะเข้าป .4 แล้วค่ะพี่น้องจะเข้าป .4 รู้สึกว่าช่วงนี้นาทีเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเนาะค่ะ เข้ามาใหม่ให้เราตั้งค่าค่ะเพื่อนๆเนาะก็ยายนิดยังไม่เคยเห็นเนาะพี่น้องเนาะยังไม่เคยเห็นผ่านตาเลยว่ายังไม่เคยมี ขึ้นหน้าฟีดเห็นผู้ใดยายนิดไม่แน่ใจว่าอะไรมันไม่มีที่กดเข้าไปดูนะคะพี่น้องเนาะ แล้วก็มีช่องเหรียญให้เราเรียบร้อยแล้วค่ะพี่น้องเนาะก็ แต่ละเดือน ถ่ายทอดสดอ่ะพี่น้อง คลิปไลฟ์สดอ่ะค่ะพี่น้อง สามารถสร้างรายได้ได้ค่ะพี่น้อง3อย่างค่ะพี่น้องแต่ว่าคลิปเรียวนี่ไม่ได้ด้วยจ้ะพี่น้องเนาะแต่ยายนิดกดเข้าไปดูว่ามัน มีการตั้งค่าแล้วก็ จักสิดีใจจักสิซื่อพี่น้องเพราะว่ายายนิดบ่ได้รู้มาให้เราตั้งค่า